ครับอัปเดตความคืบหน้าคอกงัวครับ สร้างเฮ็ดคอกงัวเป็นโควิดของก็ซ้อ และ เสา เสาหน้าก็จะเป็นเสาสี่เมตร หกต้น เสากลางจะเป็นสามเมตรห้าสิบหกต้น เสาสุดท้ายจะเป็นสามเมตรหกต้นครับ สร้างไว้ใกล้แทงน้ำเลยครับ เสาสิบแปดต้นเอาปูนมาหกกระสอบครับ เทปูนใส่พร้อม งัวควายก็บ่งามปานใดดอกครับแต่ว่า คอกต้องงามไว้ก่อนครับ <laughs> นะ แต่ละหลุมก็สิ ลึกห้าสิบเซนครับ เฮ็ดไว้มันเท่ากันทุกหลุมครับ คอกเฟืองก็อยู่ใกล้ๆครับ ครับคอกเฟืองอยู่พุ่น สวนหญ้าก็อยู่นี่ครับ ใกล้ๆคอกเลยครับ ตัดใส่รถยนต์แล้วก็ขึ้นมาครับ แล้วตรงนี้จะเป็นหม้องปั้นหญ้าเด้อครับอยู่พุ่นครับ ทางพุ่นจะเป็นคอกเก่าครับพูน ประมาณสามสิบปีแล้วครับคอกอยู่พุ่น ตรงนี้คอกใหม่ครับ เฮ็ดทั้งที่เอามันเต็มที่ครับ ตรงมุมสุดท้ายจะ เฮ็ดเป็นห้องเก็บของครับ คอกงัวคอกควายจะมีอยู่แค่สี่ล็อกครับ พยายามให้แม่ลูกมันอยู่นำกัน ลูกหลานก็อยู่ในคอกเดียวกันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้บ่ครับ ว่าจะมีแม่พันธุ์สองตัวต่อคอกครับหญ้าผมบ่หลายก็เลี้ยงหลายบ่ได้ครับ เลี้ยงได้แต่เท่าที่ไหวครับ ห้องสุดท้ายจะเป็น คอกเก็บของกับห้องน้ำครับเอาไว้เก็บอาหาร หมักเวลาหน้าแล้งหญ้าใหญ่บ่ทันครับ ระบบน้ำก็อยู่ใกล้ๆครับ คอกเฟืองก็อยู่ตรงข้ามกันครับย่างข้ามฟากมาก็ได้แล้วครับ ส่วนสวนหญ้าก็อยู่ซ้ายมือครับ อืม หญ้าผมตายหลายครับปีนี้ น้ำท่วม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้าวโพดด้วยครับผมก็เฮ็ดเล่นๆไปนะครับบ่ค่อยว่างเบิ่งมันปานใดครับ มื้อว่างแหน่มื้อบ่ว่างแหน่ครับ ครับ ฝนช่วงนี้ฝนตกหน่ำครับ หญ้าก็เริ่มฟื้นแหน่จักหน่อย ตายหลายครับหญ้าปีนี้ ตายเป็นเบื่อครับ ยังดีนะครับมันฟื้นขึ้นมาได้มันมีฝนมาซอยครับเดือนนี้ เดือนมีนาฝนตกดูครับ ตัวนี้เป็นตรงผมช่ำไม้ครับ ขุดต้นมาปลูกเทิงร่องครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตเบื้องเราท่อนพันพันมาเสียบนี่บ่ทันหญ้าน้อยแน่นอนครับ หญ้าจะไม่ง่างามครับกับหญ้าน้อย ใช้วิธีการขุดต้นน้อยมาฝังครับคล้ายๆเขาปลูกต้นไม้ครับ ขุดมาแล้วก็มาฝังไว้ครับ ตัวนี้ก็เป็นข้าวโพดครับ บัว เมื่อยครับบ่มีเวลาขุดก็เลยเอาข้าวโพดมาหว่านลิ้นทาครับ ตัดข้าวโพดแล้วก็สิ ได้ปลูกหญ้าในเปียคือเก่าครับ ย่างเบิ่งนำกันครับบ่งามคือเขาเจ้าดอกครับ ระบบน้ำบ่ดีครับบ่มีสระมีนั่นคือเขาเจ้า อยู่หน้าโคกครับ ครับหญ้า เบิ่งดูครับหม้องนี้จากเคยงามๆนี่ครับ หญ้าน้อยโอ้จริงครับ ครับ ผมตั้งชื่อว่า ข้าวโพดสู้ชีวิตครับ <laughs> นะ จักสิงามบ่งามอันนี้ก็หญ้าเนเปียแซมอยู่ครับ หญ้าเนเปียเพิ่นงามซะดิครับอันนี้คันเอาปลูกข้าวโพดใส่บางนี้ตายหลายครับบางนี้ ครับข้าวโพดครับ ก็ พอได้เบิ่งบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับบ่ว่าง ปุ๋ยก็แพงแพง ขี้งัวก็แห้งบ่ทันครับ เออ เออข้าวโพดสู้ชีวิตครับ หมองงามเนี่ยหมองขี้ไห้เนี่ย หญ้าก็พัดบ่ตายซิครับคันไถปลูกใหม่คันไถปลูกข้าวโพดนี่ครับ คันน้ำท่วมเนี่ยนี่อยากงอแงครับหญ้านี่เปีย คันบ่มีน้ำก็ขาดขาดขาดเนี่ย ครับ ตัวนี้ห้างเนี่ยก็ ข้าวโพดเบิดก้อนครับ วิธีที่ผมเอาหญ้าไปปลูก ผมขุดเอาต้นน้อยๆที่แหละครับ ขุดเอาต้นน้อยๆที่เราไปปลูก นะพวกต้นน้อยๆ เอาไปปลูกติดเลี้ยวก็ใส่ท่อนครับ ขุดไปเลยครับพวกอยู่ไกลๆเดี๋ยวค่อยปลูกล่ำเอาตอนหน้าฝน หน้าแล้งเขาก็ขุดไปใส่พุ่นก้อนครับนี่พวกนี่สิครับพวกบืนนี้หญ้านี่ครับ ไถแล้วแล้วก็ ขุดไปปลูกครับ ผมโซทีมแล้วทั้งลุ่มนี่ครับที่ไถปลูกไหม <coughs> ครับ ปีที่แล้วนี้ใครได้เบิ่งคลิปผมนี่หญ้างามคักครับงามปานหน้าฝนครับปีที่แล้ว หน้าแล้งตอนปลายปีหกสามมาหาหกสี่นะครับหน้าแล้งหกสามหาหกสี่หญ้าผมงามครับ ไผไปไผมาก็เที่ยวมาเบิ่งให้พี่น้องมาแต่อิสราเอลก็มาเบิ่งหญ้านำครับ ปีนี้เลยอยากอายเพิ่นครับหญ้าเจ้าของ ตายน้ำท่วมเนี่ยตายแล้งเนี่ยครับปีนี้ สารพัดครับ ยังดีที่มันยังเหลือหลายอยู่เทิงๆนะครับ หญ้าก็หญ้าสู้ชีวิตครับ ตัวนี้ก็เป็นสระน้อยควายครับผมเฮ็ดไว้ ก็ บ่ค่อยได้เปิดน้ำใส่แล้วครับช่วงนี้ฝนตกดุแต่ว่าน้ำก็ยังบ่ทันอยู่ครับ คลิปที่ผมดันชั่วโมงกว่านะครับ สระน้อยนี่แหละครับ ดันพอได้ให้ควายนอนครับ โอ้ควายผมอยู่ฝั่งนั้นพุ่น เห็นบ่ครับ โอ้เห็นแต่หลังดำๆอยู่เลยถนนอยู่แถวเสาไฟนะครับ เสาไฟต้นตรงกลางครับ หญ้าหน้าเจ้าของก็เบิดครับเลยเอาไปล่ามที่เพิ่นครับ ก็ ปีหน้าคาดว่า หญ้าจะบ่ตายเลี้ยงตายฝนอีกครับ ตายเลี้ยงนี่บ่เท่าใดครับตายฝนนี่ตายเป็นเบื่อเลยครับหญ้า ตายเกือบไร่ครับตายฝนตายน้ำท่วม สาหน่อยนี่ก็มีเขียดพร้อมครับ อนาคตอาจจะได้กิน ปลาคอปิ้งเลยครับเนี่ย เออ ขอจบคลิปที่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ เบิ่งสวนหญ้าสู่ชีวิตครับ น่าอยากอายครับปีนี้ปีที่เดียวโอ้ยสุดยอด ไปผ่านกันน้ำลายเหย ปีนี้เขาเบียปากใส่ครับ ครับลาแล้วนะครับเด้อ